ว้าวว้าวว้าวที่เด็ดคืออะไรวิ่งเพียง 20,000 โล
ใช่ค่ะใช่ค่ะถูกค่ะ
บุ๊กคู่มือใจสำรองครบๆเข้าสู่ตลอดใส่คลิปเลยนี่
ใช่ ใช่ค่ะ แบทบอกตรงนี้ว่าเป็น EQ Power
เสียงใสๆกลางวันกลางวานเปิดมาแล้วเสียงปั้งมาลองขับดูก็ได้นะ
ใช่ ถูกต้อง
ไม่ซื้อไม่ว่านะ ลองมาดูก่อนได้ C300e Plug-in Hybrid ตัว AVANTGARDE ปี 2019 2020 ว้าวว้าวว้าว
9.20 ใช่ค่ะค่าตัวป้ายแดงเขา
2,599,000 บาท
แต่วันนี้คุณสามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้ในราคาที่หายไปนะเป็นครึ่งๆเลย
โอ้โห เยอะมาก บอบอก คันนี้ทีเด็ดคืออะไรไม่วิ่งเพียง 20,000 โล
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ นี่แหละค่ะ ข้อดี
อุปกรณ์ครบชุด บุ๊กคู่มือใจสำรองครบๆเข้าศูนย์ตลอดด้วยนะครับผม
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไฟหน้าของเขาจะได้เป็น LED High Performance นะคะ หักโคมไฟตามองศาของพวงมาลัยได้ แล้วก็มี Cornering Light นะส่องสว่างขณะเข้าโค้งด้วย กระจังหน้าจะเป็นสไตล์สปอร์ตค่ะแต่ Avantgarde นั่นเอง
เรามาดูโครงสร้างนะครับนะใส่คลิปเลยนี่ใสๆนะเดิมๆเลยนะครับผมไม่ขยับเลยดูแผ่นกันความร้อนแบบแน่นๆเลยนะครับไม่ขยับเห็นไหมดูซีลนะครับซีลยังอยู่เลยดูแก้มมานะครับไล่มาจนถึงคานมกด้านนี้ไม่มีงอไม่มีคดไม่มีรอยเชื่อมนะครับผมมาแก้มฝั่งนี้บ้างก็ยังคงเดิมเห็นไหมใสๆแบบนี้นะ
เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบนะขนาด 2.0 ลิตร เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ แล้วก็ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าด้วย แรงม้าสูงถึง 320 แรงม้าแรงบิดที่ 700 นิวตันเมตร
แม็ก 18 นะครับยางเต็มล้อแบบนี้เลยนะครับผม
ค่ะ นี่แบทบอกตรงนี้ว่าเป็น EQ Power
โอ้โห ใหม่กินใหม่อ่ะติดมือเลยอ่ะแม่อันนี้คือความเดิม
ไซส์ C เป็นไซส์กำลังดีนะคะ
นะ
ขนาดกลางๆ
สวยงามจริงๆโอเคนะสวยงาม
ค่ะ ด้านหลังเขาก็จะเป็นเบาะแบบ Artico นะคะพนักวางแขนนะคะ มีช่องแอร์ให้ค่ะ
เนี่ยครับ ใสๆเสียงใสๆกังวานกังวานแบบนี้เลยครับ
ใช่ ไม่พอนะพี่ตั้มเรามีใบ cer ตรวจสภาพให้ด้วยถูกไหมนะคะไม่ใช่แค่ดูแต่ตานะ
ถูกต้อง
เรายังมีรับประกันจาก 2 สถาบันชั้นนำเพื่อเป็นการยืนยัน
ถูกต้อง
confirm ว่าการตรวจไม่มีการฮั้วกัน
ถูกต้องซื้อรถไปสบายใจผม
นะซื้อมาไม่ได้ ไฟท้ายเป็นระบบแบบ Full LED นะคะ
ครับ
สัญลักษณ์บอก E 300 E ช่องชาร์จไฟ Plug-in Hybrid อยู่ด้านขวา
เป็นประตูไฟฟ้าหลังนะครับผมท้ายสวยๆแบบนี้เดิมๆเลยนะครับผมที่เก็บของก็ปกติเห็นไหม
ใช่ค่ะอ๋อเนี่ยจะมีตัวชาร์จให้ด้วย
ที่ชาร์จอยู่นี่นะครับเปิดมาแล้วเสียบปั้ง
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
ครับผม สวยงามไม่มีขยับเลยนะเช่นเดิมครับแผ่นเพจอยู่ด้านนี้ภายในดูใหม่มากนะครับผมบอกงี้จริงๆวิ่งเพียง 20,000 โลแบบใหม่จริงๆมาลองขับดูก็ได้นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ซื้อไม่ว่านะลองมาดูก่อนได้ ขับสุดเนี่ยไม่วิ่ง 20,000 เนี่ยดูดีมากครับผม
พวงมาลัยก็เป็น3ก้าน
มัลติฟังก์ชันซ้ายขวา
ตัวหน้าจอข้างหน้าเนี่ยเป็นหน้าจอแบบ 10.25 นิ้ว เชื่อมต่อได้ทั้ง Apple CarPlay Android Auto ด้วยสำหรับโหมดการขับขี่ของตัวรถอะเขามีมาให้ทั้งหมด 5 โหมดค่ะ มันจะมีทั้ง Eco Comfort นะคะ Sport Sport Plus แล้วก็
ครับ
Individual นี่คือโหมดการขับขี่รถ
เดี๋ยวจะลอง test หน่อยครับผมหน่อยลองเข้าสู่โหมดไอ้นี่ให้หน่อย
ไปที่โหมด Sport Plus ค่ะ
รอบเริ่มไม่ต้องพูดถึงเลยครับผม
ค่ะอุ้ยเบรกค่ะเบรกคันหน้าขับช้าค่ะ
โอ้ยเสียไว้ด้วยใช่ไหมล่ะอัตราการเร่งไม่ต้องพูดถึงเลยต้องบอกงี้ว่าขับดีมากแล้วก็แค่ตอบสนองในการสัมผัสเท้าเนี่ยปื๊ดปาดมากครับผม
แล้วก็ยังมีตัวของตัวช่วยจอดนะคะระบบค้นหาที่จอดอัตโนมัติเขาจะมีเหมือนกับตัวส่งสัญญาณออกไปนะว่าซ้ายขวาเนี่ยมีที่ว่างไหมอย่างนี้ค่ะ
ครับ
ambient light ทั้งหมด 64 เฉดสี
ครับ
เบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเลยนะคะก็จะมี Mercedes-Benz เชื่อมต่อมี Connect ด้วยก็จะมีปุ่ม SOS เนี่ยกดอันนี้ออกมาก่อนนะแล้วก็กดด้านในเนี่ยถ้าเกิดรถเกิดอุบัติเหตุตอนกลางคืนหรือว่าไปที่ไหนที่แบบที่มืดที่เปลี่ยวที่ไม่มีคนรู้จักอะค่ะ
ครับ
สามารถกด SOS ตรงนี้นะคะเพื่อที่จะเชื่อมต่อกับทางศูนย์ Mercedes ให้มีคนมาช่วยได้อีกใช่ค่ะ
ขอความช่วยเหลือโอ้โหใครหารถยุโรปสไตล์นี้วิ่งน้อยๆแบบนี้ขับดีๆแบบนี้นะรีบมาดูนะครับผมนะตั้ม
อ๋อ ใช่
confirm ว่ารถขับดีจริงๆ C300e Plug-in Hybrid ตัว
ใช่ คันนี้
AVANTGARDE ปี 2019 2020 ป้ายแดงขายอยู่
9.20
2,599,000 บาทรถวิ่งเพียง
ใช่
20,000 โล อุปกรณ์คู่มือกุญแจสำรองครบๆนะวันนี้วิสารออโต้คาร์ขายเพียง 1,299,000 บาทเช่นเดิมกับโปรโมชั่นดีๆนะครับลูกค้านะครับที่ผ่อนบัตรเครดิตวีซ่ามาสเตอร์อีออนอีซี่บายผ่อนบ้านผ่อนรถนะครับฟังดีๆนะครับเกิน 12 รอบบิลแล้วพกบัตรประชาชนมา 1 ใบนะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าเช็คสิทธิ์แล้วได้วงเงินนะท่านขับรถกลับบ้านได้เลยไม่ต้องใช้เอกสารใดๆทั้งสิ้น
ใครสนใจอย่าลืมติดต่อมาหาเราได้ที่เบอร์ 081-133-1221 หรือจะโทรหาพี่ตั้มได้โดยตรง ใช่ค่ะ
0911202384 และที่สำคัญนะครับใครเกิดเดือนนี้นะครับพฤศจิกายนบอกตั้มด้วยนะครับจะรับของขวัญวันเกิดจากเราไปอีกด้วยนะครับลูกค้าที่เป็นสลีปนะครับเอาสลีปมาแลกคูปองน้ำมันอีก 1,000 บาทด้วยนะครับผม
ค่ะ ดูรถของเราทุกคันได้ที่ www.wisanautocar.com ค่ะ